ได้ครับผมได้
เรามั่นใจแชมเบอร์
อ้าว
โอ้โหระยำกดปืนถอนปืนไม่ทันด้วย
มาแล้วเดินมาไม่ทันเดินช้ามาก
ไปสามตัว
โอ้ยโดนไปยี่สิบหก
อย่าพึ่ง
Spike down A. อุ้ยสวยอุ้ยอุ้ย
ไม่ต้องมีผมละมั้ง
เพื่อนอ้อมให้อยู่
อุ้ยอุ้ยช่วยหน่อยช่วยหน่อย
One enemy remaining.
ข้างบนอ่ะ
ข้างบน
อยู่ข้างบน
อ๋ออยู่นู่นอยู่ข้างในครับอยู่ข้างใน
หายหายเหรอเฮ้ยพี่โอพี่โอโว้โว้กระโดดลงไปยัดมัน
โอ้โห
ร้อยห้าสิบบาทเก็บหมดไปเหี้ยอะไรเนี่ย
ซื้อปืนผิดเมื่อกี้นะโทษที
ตั้งใจก็บอกไวเปอร์ผมก็เล่น